คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามา ทำให้เรา ใจฟูเร็วๆนี้ คือผู้ใดกันหนอ เป็นยังไงบ้าง มาดูพลังงานของเขาก่อน หรือเธอคนนั้นเป็นยังไงบ้าง เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้าง ให้เกียรติตัวเอง และในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ให้เกียรติผู้อื่นเช่นกัน หรือให้เกียรติความต่างในแต่ละบุคคล คือจะไม่ได้มองว่าคนนี้ไม่เหมือนฉัน ไม่โอเค แต่ว่าเขาก็แบบว่า รู้ว่าแต่ละคนนะคะ ก็ เป็นตัวของตัวเอง มีดีในตัว ฉะนั้นก็สมควรที่จะได้รับการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ อีกในหนึ่ง เขาหรือเธอคนนี้ค่ะ อาจจะมีอิทธิพลของคุณแม่นะคะ เช่น สนิทกับคุณแม่ หรือมีคุณแม่เป็นไอดอล หรือ คุณแม่มีบทบาทในการใช้ชีวิต หรือแม้กระทั่งถ้าคนที่เข้ามาดูอะค่ะ เป็นผู้หญิงเขาคนนั้นของคุณเนี่ย อาจจะอยากที่จะแบบว่า ถ้ามีคู่ชีวิตน่ะนะคะ อยากจะมีเบบีด้วยเช่นกันนะ และ บางคน บางกรณีอะค่ะ อาจจะเคยผ่านการมีบุตร มาแล้วด้วยก็ได้ นะคะ พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างจดจ่อกับบางสิ่ง แล้วจนบางทีแบบ ติดกับสิ่งนั้น ถอนตัวได้ยาก เช่น ถ้าทำงาน ไม่เสร็จไม่เลิกไม่กลับบ้าน แบบจะไม่เอาสิ่งใดเลย คือจะจดจ่อจะค่อนข้างติดอยู่กับสิ่งนั้น บางคนก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะมีในเรื่องของการติดสิ่งยั่วเย้า ติดเกม ติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มีการที่ แต่ก็อาจจะรู้ตัวเองเหมือนกันนะ ว่า บางครั้งมันมากเกินไปละ พยายามที่จะเบรกลง อีกในหนึ่ง ตอนเนี้ยไม่รู้ยังไง ไม่รู้ว่าเขากำลังจดจ่ออะไรบางสิ่งแต่เขารู้สึกมันมากเกินไป เขาพยายามเบรกตัวเองลงเหมือนกันค่ะ ไม่ให้มากไป ไม่ให้น้อยไป ถ้า เขาได้ใกล้ชิดกับใคร นะคะเขาก็จะค่อนข้างติดคนนั้นเหมือนกันหรือถ้าเขามีคุณในความสัมพันธ์เนี่ย ค่อนข้างติดบางทีก็กลัวแบบติดมากเกินไปจนเขากลัวใจตัวเองเขาแบบว่าพยายามที่จะหักห้ามใจแบบ ไม่ให้ติดเธอมากจนเกินไปนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีลักษณะของความเป็นผู้นำด้วยนะคะหรือทำงานในบทบาทหน้าที่ที่เป็นผู้นำ ของ แผนกภาคส่วน นะคะในองค์กร หรืออีกในหนึ่งก็เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะของความเป็นผู้นำอาจจะไม่ได้ทำงานในองค์กรทำงานอิสระนี่แหละนะคะ อาจจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองบางทีก็ค่อนข้างหัวแข็งเพราะว่าเป็นคนที่ ลีดนำคนเนาะจนบางทีก็ติดในการสั่งการนะคะแล้วต้องบอกกันว่าถึงแม้ว่าตัว เขาหรือเธอคนนี้มีความเป็นผู้นำเขาก็อาจจะชอบคนที่ มีความแบบมั่นใจในตัวเองหรือมีความเป็นผู้นำในตัวเช่นกันแต่ ไม่ เขาเรียกไม่มาสั่งการเขาอะจนมากเกินไปอะอาจจะไม่ได้ชอบให้ใครมานำเขามากหรือถึงขั้นบังคับด้วยนะคะ ไม่รู้ช่วงนี้เขาใช้พลังงานในเรื่องของการที่แบบขับเคลื่อนชีวิตค่อนข้างมากแบบเช่นกำลังจะอัพตำแหน่ง ไปอยู่ในระดับที่สูงขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยหรือเปล่า ค่อนข้างเป็นคนที่มีความเชื่อฝังหัว และศรัทธาอะไรบางอย่างฝังหัวเหมือนกันหรืออีกในหนึ่งค่ะ หนึ่ง ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองค่อนข้างมากหรือมีความเชื่อบางอย่างที่ไม่ค่อยสั่นคลอนง่ายๆสอง อีกอันหนึ่งก็คือว่า อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยศรัทธา นะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือรักแท้จนกว่าจะได้พบเห็นว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริงนะคะ แล้วก็ในบางกรณีเขาอาจจะเคยทำให้ใครบางคนนะคะ เสียความเชื่อมั่นในศรัทธาในตัวเขาหรือแม้กระทั่งตัวเขานั่นแหละเสียความเชื่อมั่นและศรัทธาในบางสิ่งมาก่อนด้วยนะซึ่งถ้าตัวเขาเสียความเชื่อมั่นและศรัทธาในบางสิ่งอะ สำหรับเขามันเป็นการยากที่จะดึงให้กลับมารู้สึกดีได้เหมือนเดิม ในขณะเดียวกันถ้าเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้อีกฝ่ายเสียความเชื่อมั่นและศรัทธาเหมือนเขาอะ รู้และเขาจะต้องดึงความเข้มแข็งหรือพลังงานค่อนข้างมากในการที่จะทำให้อีกฝ่ายอะ กลับมาเชื่อมั่นในตัวเขาอีกครั้งนะคะ อาจจะเป็นคนที่ หนึ่ง เป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะจริงใจกับผู้อื่น แต่สิ่งที่ได้รับตอบแทนคือความโกหก เช่นเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเคยมีความสัมพันธ์มา แล้วตัวเองก็ให้ทั้งหมด แต่ได้รับกลับคือ ความไม่จริงใจ การโกหก การทรยศหักหลัง 2 เขา อาจจะเป็นคนที่ มีด้านที่อาจจะเคย ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง คือไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงหรือความรู้สึกที่แท้จริงอะไรสักอย่างเลยค่ะนะคะ แล้วแบบ เช่นอาจจะโกหก หรือไม่พูดความจริงกับคนรักในความสัมพันธ์ และสิ่งที่เขาได้รับตอบแทนก็คือความเจ็บปวดและเสียใจ เช่น คนที่เขารัก ไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้ว เหมือนเขาได้รางวัลจากการโกหกของตัวเอง ด้วยเช่นกัน บางเคสบางกรณีนะคะ และสิ่งเหล่านั้นมันเหมือนเป็นบทเรียนที่สอนใจเขาด้วยค่ะ ว่าควรที่จะซื่อสัตย์และจริงใจกับสิ่งที่ตัวเองรู้สึกและแสดงออกมาซะ เป็น คนที่ ต้องบอกก่อนว่าไม่ค่อยรีบร้อนใจเย็นและบางครั้งก็ รอได้ จะบางทีคำว่าใจเย็นและรอได้เนี่ยอาจจะมีการไม่ค่อยขยันในการสร้างความสัมพันธ์เหมือนค่อยๆดูไปก่อนนะคะด้วย แต่ จะรู้เหมือนกันนะว่า บางสถานการณ์เนี่ยบางทีมันก็รอไม่ได้ละต้องทำอะไรสักอย่างเหมือนเมื่อกี้มันมีคำว่า leader จะต้องขับเคลื่อนเดินหน้านะคะเพื่อนำพาตัวเองให้ทำอะไรสักอย่างแล้วเหมือนกันนะอาจจะเป็นคนที่ อยู่ไกลจากคุณ หรือถ้ามามีคุณในความสัมพันธ์เนี่ยจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เขาแยกไปอยู่ที่หนึ่งคุณอยู่ที่หนึ่งอาจจะด้วยภาระหน้าที่การงานความรับผิดชอบแต่ก็รอนะรอได้ที่จะได้เจอกัน นะคะ ช่วงนี้เหมือนเขาอยากจะเดินทางนะ ไปค้นพบอะไรใหม่ๆหรือเดินทางพักผ่อน ไปเจอประสบการณ์ใหม่หรือกำลังรออะไรบางสิ่งผลตอบรับอะไรบางอย่างด้วยค่ะนะคะ ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างบางครั้ง อาจจะค่อนข้าง หนึ่ง มีกฎเกณฑ์หรือข้อบังคับอะไรบางอย่างที่เขาอะเซตมาตรฐานของเราไว้ของเขาไว้ไม่ใช่ของเราของเขาไว้ด้วยนะคะแล้วไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงได้ง่ายๆอ่ะ กลับกันเลยไว้เวอร์ซ่าบางคนไม่ค่อยอยู่ในกฎเกณฑ์ในระเบียบวินัยเหมือนกัน ชอบแบบว่าอาจจะมีด้านแบบ ฉันอยากทำอย่างเงี้ยไม่ต้องมาเซตกรอบและกฎเกณฑ์อะไรถ้าฉันอยากทำอะไรก็ทำตัวเขาอาจจะมีแต่ไม่ชอบให้ใครมาแบบมาขีดว่าเธอต้องทำอย่างนั้นสิอย่างนี้สิบางคนอาจจะทำงานในเรื่องของการที่ควบคุม หรือดูแลผู้อื่นปกครองผู้อื่น บางคนอาจจะทำงานในด้านสายเกี่ยวกับการบริหารบุคคล นะคะ หรือฝ่ายบุคคลได้เช่นกันนะคะ บางคนอาจจะทำงานแบบว่าอาชีพที่แบบว่าค่อนข้างมีกฎระเบียบข้อบังคับเยอะมากๆด้วยเนาะ ฉะนั้นบางคนอะ นอกบ้านเจอกฎเกณฑ์เยอะแล้วในบ้านขอแบบเป็นอิสระได้ไหมอย่ามาบอกว่าฉันต้องทำอย่างนั้นฉันต้องทำอย่างนี้ ไม่โอเค แต่ตัวเองก็ติดสั่งการนะในบางครั้ง <laughs> อาจจะเป็นคนที่มีไอเดียค่อนข้างเยอะเนาะ หรือ แต่ไม่ค่อยทำก็มีนะ <laughs> บางคนแบบในหัวเนี่ยคิดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอยากทำนู้นทำนี้ แต่ยังไม่ make it happen ยังไม่ทำได้จริงเหมือนสมมติในความสัมพันธ์เนี่ยอยากอย่างงู้นอยากอย่างนี้ แต่ไม่มีการลงมือเอาบางคนก็ลงมือค่ะบางคนในหัวนะคะคิดไว้เยอะแล้วจะต้องทำให้มันได้เช่นกันนะคะ บางเคสเนาะ เขาอาจจะเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เคยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะพยายามสร้างสรรค์ความสัมพันธ์อีกฝ่ายไม่ค่อยทำด้วยหรือเปล่า <laughs> ฝ่ายเขาหรือเปล่าที่ขี้เกียจอีกคนอื่นทำหรือถ้าเกิดว่ามาเจอคุณเนี่ยถ้า มาเจอคุณในอนาคตที่ทำให้ใจฟูบางทีอะสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นบทเรียนสอนใจก็ได้ว่า ต้องทำบ้างนะอะไรเงี้ยไม่ใช่รออีกฝ่ายทำไม่งั้นจะได้โดนไม่งั้นเดี๋ยวโดนเทเหมือนคราวก่อน คือเขาอาจจะเคยบางคนนะคะอาจจะเคยทำให้ใครสักคนเหนื่อยในความสัมพันธ์จากการที่เขาไม่ค่อย ขยันหรือค่อยทำนะ โอ้เป็นคนคิดมากคิดเยอะนะคะแล้วก็บางครั้งติดประวิงเวลาเหมือนกัน ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนอ่ะสมมติ จะลดน้ำหนัก เฮ้ย พรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยววันนี้ขออีกสักมื้อ แบบ ชอบเลื่อนเหมือนกันน่ะ แล้วบางคนนะก็อาจจะแบบ เดี๋ยวนัดมาเจอเดี๋ยวนัดมาเจอแต่เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกบางคนก็ผลัดวันประกันพรุ่งทำไมคนที่กำลังจะเข้ามาทำให้คุณใจฟูนี่มันแบบเขาแปลกๆก็ไม่รู้สึก หรือไม่งั้นก็คือเขาอะในอดีตน่ะนะคะเหมือนมันมีอะไรแบบ energy แปลกๆเนาะคืออย่างนี้ค่ะเหมือนเขาอาจจะเคยแบบเจอเคยเป็นคนอย่างนี้มาก่อน เออชอบผลัดวันไม่ชอบทำไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนแล้วก็แบบอยู่แบบอย่างเงี้ยมาจนแบบว่า เออถ้าฉันต้องมีความสัมพันธ์เนี่ยฉันจะมาผัดวันประกันพรุ่งไม่ได้นะจะมาไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะเพราะไม่งั้นอ่ะอาจจะถูกแบบ อาจจะถูกเทก็ได้หรือ คนที่เขาหวังอาจจะไม่เลือกเขาเหมือนเขาอาจจะแบบว่าได้ผ่าน ได้พบประสบการณ์นี้มาแล้วค่ะนะคะ บางทีก็คิดเยอะแล้วก็อาจจะมีฟุ้งซ่านด้วยนะบางเคสบางกรณี ค่อนข้างแบบตอนเนี้ยนะคะอาจจะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอาชีพและความมั่นคงมีหน้าถึงอาจจะมีการผัดวันประกันพรุ่งเรื่องความสัมพันธ์ด้วยค่ะนะคะต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่เข้ามาทำให้คุณใจฟูเนี่ย อาจจะมีบางโหมดที่เขายังเป็นอย่างนี้อยู่ ก็ต้องดูแล้วกันว่าคุณเหนื่อยไหมนะคะหรือระยะต่อไปเขาจะปรับไหมจะเข้ากันได้ไหมเนาะแต่เป็นคนที่อาจจะแบบโฟกัสมากเลยนะเรื่องการงานการเงินอาชีพความมั่นคงนะคะเหมือนเขาอยากจะมีความมั่นคงอะนะคะจนบางทีทำให้เขาอะค่อนข้างเดินช้านี่ไงไว้ก่อนในความสัมพันธ์เหมือนกันเนาะตอนนี้อาจจะโฟกัสเรื่องงานมากๆ make money make money อาจจะสร้างความมั่นคงจริงๆจังๆด้วยแหละนะคะ ค่อนข้างติดอยู่ในกรอบและความคิดอะไรของตัวเองค่อนข้างเยอะเหมือนกันไม่ค่อยแบบ บางครั้งก็ไม่ค่อยปล่อยตัวเองให้แบบว่า เดินนอกกรอบหรือคิดนอกกรอบเพราะอาจจะติดว่า ก็ตามก็ที่มาแล้วมันก็ดีแล้วไงมันเป็น safe zone ของเขาไงนะคะมีเหมือนกันนะอีกในหนึ่งตอนเนี้ยเขาอาจจะอยู่ในท่ามกลางของความไม่อิสระ เช่นภาระหน้าที่มันกักขังเขาไว้มันรายล้อมเขาไว้แล้วเขารู้สึกอยากจะดิ้นอยากจะทำอะไรตามใจอิสระสักทีหนึ่งเหมือนกันนะคะ ค่อนข้างคิดมากยิ่งถ้าติดอยู่ในความคิดนั้นก็ จะครอบมันไว้อยู่งั้นนะ อันเนี้ย ช่างคิดจริงนะ บางทีก็เป็นคนคิดมากเป็นคนช่างคิดอะช่างคิดหมายถึงว่าอาจจะคิดในเชิงตรรกะและเหตุผลนะคะคิดแบบที่แบบว่าสามารถไปพัฒนาต่อยอดได้จริง หรือไม่งั้นก็คือคิดมากคิดเยอะเกินไปและตอนนี้นะคะเขาอาจจะ อาจจะมีภาพสเปค ในใจใครสักคนหนึ่งที่เป็นสเปคในใจเขาที่เขาคิดถึงและอยากเจอ บางกรณีเนาะหรือไม่งั้นเขาอาจจะแบบว่า มีคนที่แบบว่า อาจจะไม่ใช่คนอาจจะเป็นภาพในใจว่าอยากจะมีคนประมาณเนี้ยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดจะทำอะไรบางสิ่ง นะคะเพื่อใครบางคนหรือความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะบางเคสบางกรณี หรือไม่งั้นก็คือถ้าคุณกับเขาอะค่ะอยู่ในความสัมพันธ์เขาอาจจะไม่ใช่คน ช่างพูดนะคะมากนัก ในเรื่องของคุณหรือในความรู้สึกที่มีให้คุณแต่เขาคิดเรื่องคุณ คุณอยู่ในหัวเขา มากกว่าที่คุณรู้ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะแล้วยังไงต่อ เขาอาจจะเป็นคนที่จริงๆแล้วถึงมีด้านที่โฟกัสในเรื่องของความสำเร็จการงานการเงินอาชีพอะค่ะแต่ก็มีด้านที่เขาชอบ บรรยากาศของความสนุกสนานเหมือนกันนะ คือเขาอาจจะเจอเรื่องเครียดมาแล้วถูกไหมคะทีนี้อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบว่าอยู่ด้วยกันเป็นอะไรที่แบบว่าผ่อนคลายสบายใจดีต่อใจนะคะต้องบอกก่อนบางกรณีเป็นคนที่ให้ความสำคัญ ในเทศกาลต่างๆหรือไม่งั้นกลับกันเลย เทศกาลอะไรต่างๆก็ลืม วันวาเลนไทน์วันเกิดวันครบรอบวันคริสต์มาสบางทีก็ลืม นะคะขอให้เป็นแบบแรกแล้วกันเนาะ นะคะ คุณหรือเขาอาจจะหน้าอ่อนกว่าวัย หรืออาจจะมีวัยที่ใครบางคนอาจจะอ่อนกว่ากันหรือตอนที่ได้อยู่ด้วยกันมีด้านที่แบบ เหมือนเป็นเด็กมีโมเมนต์ที่สนุกด้วยกัน14อีกครั้งสดใสอีกครั้ง บ้างาน หรือเปล่าบางทีก็หอบงานกลับมาทำที่บ้าน บางคน วันหยุดที่ไม่เรียกว่าหยุดเพราะขนงานมาทำบางคนต้องบอกก่อนนะว่า ถ้าบังเอิญได้เจอกันในความสัมพันธ์เขาอาจจะไปเดทกับคุณ แต่ก็ต้องรับโทรศัพท์เรื่องงาน นะ อาจจะมี เขาหรือคุณอาจจะแบบ ชอบธรรมชาติหรือเขาอาจจะรักธรรมชาติหรือจริงๆอะค่ะด้วยความที่ชีวิตน่ะเจอเรื่องเครียดหรือความวุ่นวายถ้าแบบว่าช่วงพักผ่อนอยากจะปลีกวิเวกไปอยู่ท่ามกลางธรรมชาติบางคนอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับคน ทางเอเชียเนาะญี่ปุ่น จีนฮ่องกงไต้หวัน เกาหลีได้ไหมต้นไผ่ก็โซนๆนี้ทั้งนั้นแหละใช่ไหมคะอันนี้อารมณ์เหมือนเกียวโตญี่ปุ่นได้เป็นคนปากหนักไม่ค่อยพูดปิดปากอยู่เห็นปะ กว่าจะง้างปากเนี่ยก็ยาก <laughs> นะคะ มองแต่เป็นคนชอบสังเกตนะเพราะชอบมอง นะคะ อ่ะใครบางคนในที่เนี้ยค่ะเนาะ อาจจะเคยผ่านการมีชีวิตคู่มาก่อนแล้วเมื่อกี้บอกไปแล้วในช่วงต้นบางคนอาจจะผ่านการ มีบุตรมาแล้วด้วยนะคะหรือเคยรักใครสักคนมากๆแล้วแผนอนาคตร่วมกันแล้ววิวาห์ล่ม และ ในขณะเดียวกันดูให้ดี คนที่กำลังจะเข้ามาทำให้ใจฟูเร็วๆนี้ บางคนอาจจะยังมีแพ็กเกจเสริมมาอยู่ยังสลัดไม่หมดแฟนเก่าคนรักเก่าหรือยังอยู่ในปัจจุบันอะดูให้ดีมั่นใจว่าเราจะไม่ไปเป็น มือที่3ของใครนะคะอาจจะมีคนที่มีรอยสักในนี้ไม่รู้คุณหรือเขา ผมยาวได้ไหมได้ผมสีน้ำตาลได้ไหมได้นะคะหรือเป็นคนช่างฝัน ช่างจินตนาการนะคะ อาจจะเป็นเขาหรือคุณนะคะพอได้มาอยู่กันในความสัมพันธ์เนี่ย คุณอาจจะมีแบบว่า ฉันโอเคไหมฉัน ผอมไปไหมฉันบวมไปหรือเปล่าไม่นะเขาจะบอกว่าคุณที่เป็นคุณอะไม่ต้อง perfect เวอร์วังเกินใคร คุณก็ดูดีในแบบของคุณนะคะ อันนี้เผอิญมาไพ่ก็จะอันนั้นนิดนึงเนาะดวงตาตาสวยเป็นไปได้ไหมว่าตาสีฟ้าอะได้ตาสีน้ำตาลก็ได้ค่ะตาสีดำสีอะไรได้หมดเลยหรือใส่คอนแทคเลนส์อะไรก็แล้วแต่ บอกไปแล้วว่าชอบมอง หรือชอบสังเกต หรือถ้าคุณอยู่ต่อหน้าเขาเขาจะชอบมองคุณ เนาะ ชอบกอดติด skinship นะคะ หรือไม่รู้ว่าต้องการความอบอุ่นหรือเปล่า บางคนเป็นไปได้นะคะว่าอาจจะโตมาในบ้านที่ไม่อบอุ่นมากนักไม่ค่อยแสดงความรัก ความรู้สึกอะไรเงี้ยการกอดการสัมผัส มีใครบางคนในที่นี้ค่ะอาจจะค่อนข้างเก็บตัวมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงหรือชอบอ่านหนังสือ หรืออาจจะเป็นบางครั้งก็ได้ค่ะ ใครบางคนอาจจะทำงานในเรื่องของการเดินทาง หรือเขาอาจจะอยู่ไกลกับคุณจากคุณนะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะได้เจอกันตอนที่คุณ เดินทางหรือเขาเดินทางอะนะคะ ขอดูข้อความจากคนที่กำลังจะเข้ามาทำให้เราใจฟูหน่อยสิ ดูซิว่าจะสะท้อนอะไร ในตัวตนของเขาบ้าง I know you still love me อ่ะฉันรู้ว่าเธอยังรักฉัน ค่อนข้างหลงตัวเองเนาะ หรือแบบว่าถ้าได้อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย เขามั่นมากเลย ว่าคุณน่ะมีใจให้เขา ถึงแม้จะไกลกัน คุณก็จะแบบว่าไม่ย้ายใจย้ายความรู้สึกออกไปจากเขานะคะ My beloved is sweeter than strawberry cheesecake เมื่อกี้บอกไปแล้วชอบ skinship ชอบกอดบางคนอาจจะชอบด้วยก็ได้ค่ะนะคะแล้วก็บอกว่าอาจจะใช้เวลากับริมฝีปากเนิ่นนาน เพราะว่าเสพความหวานตรงนั้นนะคะบางคนอาจจะชอบเค้กสตรอเบอรี่หรือเปล่าชอบทานของหวาน หรือมันมีโมเมนต์หวานๆอยู่นะคะ แน่นอนถ้าเขาเข้ามาในชีวิตคุณ เขาต้องมีใจให้คุณค่ะ I love you แล้วก็ อาจจะอยากให้คุณพูดกับเขาด้วยนะคะ เขาอาจจะไม่ได้อาจจะปากหนักบ้าง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่หลุดคำนี้มา คือใช่นะคะ เป็นคนที่อาจจะนอนไม่หลับ หรือมีอาการไมเกรนปะช่วงนี้มีไมเกรนขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้สิ I can't sleep because I'm missing you ฉันนอนหลับไม่ได้เลย เพราะคิดถึงเธอ ถ้าคุณกับเขานะคะอยู่ในความสัมพันธ์แล้วมีปัญหากัน เขาจะเก็บเรื่องคุณไปคิดแล้วก็นอนไม่หลับปกติ บางคนนะ อาจจะนอนไม่หลับอยู่แล้ว อาจจะมีอาการไมเกรน หรือมีความเครียดสะสมอยู่แล้ว ก็เป็นไปได้นะคะ มีระยะทางเกี่ยวข้อง อาจจะไกลไม่ต้องต่างประเทศก็ได้ค่ะ ต่างเขตต่างอำเภออะไรเงี้ย Distance and time never keep us apart นะคะ ถึงแม้ระยะห่างระยะทางจะไกลกัน หรือเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ถึงแม้มันมีบางพลังงานของเขาที่อาจจะไม่น่ารักเนาะ แต่ถ้าเขาให้ใจแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบว่าลบเลือนกันได้ง่ายๆนะคะ I know I lost your trust โอเค เหมือนเฟสช่วงต้น คือต้องบอกก่อนว่าบางครั้งอ่ะอาจจะมีด้านที่เขาทำให้คุณเนี่ยเสียความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเขา เขารู้ตัวค่ะ แล้วก็รู้ด้วยว่ามันไม่ง่ายที่จะทำให้คุณกลับมาศรัทธาในตัวเขาเหมือนเดิมนะคะ Our hearts, mind and soul are always connect. Wherever we both are, no one knows, just only us who know. ถ้ารู้สึกกับใครอย่างลึกซึ้งเนี่ย เขาจะรู้แบบอยู่แน่แก่ใจของตัวเองอะบางทีอาจจะไม่ได้แบบว่า อาจจะไม่ได้พูดให้ใครรู้มากมาย แต่เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขารู้สึกอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกด้วยเช่นกันในความผูกพันทางใจนั้นนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะ บางครั้งไปคาดหวังอะไรกับเขาไม่ได้ ถ้าเขายังไม่พร้อมนะคะ I just couldn't give you what you need เช่นตอนนี้ถ้าสมมติตอนที่อยู่ในการในความสัมพันธ์เพิ่งเริ่มต้นแล้วคุณยังคาดหวังว่าเขาจะอย่างงู้นอย่างเงี้ย บางครั้งมันอาจจะเป็นการกดดันเขา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่พร้อม เขายังไม่สามารถให้สิ่งที่คุณต้องการได้ อาจจะเป็นการขอเวลา ไม่ได้แปลว่าจะไม่ให้ แต่ว่าแบบถ้าณตอนเนี้ยเวลาเนี้ยหมายถึงเวลานั้นที่แบบคุณอยู่ในความสัมพันธ์อะมันอาจจะยังแบบเขาอาจจะยังไม่มีกำลังมากพอหรืออาจจะมีสิ่งอื่นที่เขาต้องโฟกัสก่อนนะคะลัคนาราศีของเขาหรือคุณนะคะ Aries เมษธาตุไฟนะคะนับทุกแบบเนาะ Taurus นะคะพฤษภธาตุดิน นับทุกแบบเช่นกัน Libra ตุลธาตุลมนะคะ Pisces มีนธาตุน้ำเนาะอาจจะมีคนที่เกิดวันพุธนะคะ วันศุกร์ วันอังคารนะคะ แล้วก็ตัวเลขที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นช่วงอายุ วันสำคัญ วันเกิด เลขโทรศัพท์ เลขที่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ 33 23 นะคะ 31 หรืออะไรที่ลงท้ายด้วยเลข 3 นะคะ 6 16 26 นะคะ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่ลงท้ายด้วยเลข 6 เนาะ แล้วก็มี 99 29 นะคะ หรือลงท้ายด้วยเลข 9 เดือนที่อาจจะเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นเดือนเกิด เดือนสำคัญ เดือนครบรอบ เดือนที่คุณอาจจะได้เจอนะคะ มีมิถุนา กันยา แล้วก็มีนา นะคะ ตัวอักษรที่เกี่ยวข้องเนาะนะคะ เป็น first name ชื่อต้น last name นามสกุล nickname ชื่อเล่นหรืออาจจะเป็นตัวย่อของอะไรสักอย่างสายการบินนะคะ อาชีพของเขาก็เป็นไปได้นะคะ มีตัว N Nan Nanny N นะคะ R Roger หรือเปล่าS นะคะ S Singapore หรือเปล่าเนาะนะคะ ใครชอบความหวาน Sugar หรือว่าใครทานหวานใส่กาแฟทานกาแฟดื่มกาแฟก็ใส่น้ำตาลเยอะเชียว Sugar yes please นะคะ ตัว T Thailand นี่ไงได้ เพราะส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูก็คนไทยเนาะนะคะ มีตัว Q Queen เหรอนะคะ Qantas สายการบินออสเตรเลียหรือเปล่า ตัว U นะคะ U V นะคะ U University ใครทำงานในมหาวิทยาลัย หรือใครยังเรียนระดับมหาวิทยาลัยอยู่ V Victory มีคนชอบเอาชนะหรือถ้ามีเป้าหมายจะต้องเอาชนะให้ได้นะคะ มีตัว Y นะคะ Yellow <laughs> ชอบสีเหลืองหรือว่าY Yale มหาวิทยาลัยเยล <laughs> ค่ะ และ X X ที่อาจจะหมายถึง ex girlfriend ex boyfriend คนรักเก่า แฟนเก่า X ที่อาจจะเป็น XO XO ที่อาจจะแบบหมายถึงการ อะไรล่ะ การแสดงออกซึ่งความรักไม่ว่าจะเป็นการ กอดหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วก็ <laughs> X Japan ใครชอบ X Japan ด้วย ก็เป็นไปได้ก็ไม่รู้นะคะ พลังงานของใครกันนะคะ ก็ดูไว้เป็นไกด์ไลน์เนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้ตามคอนแทคที่ขึ้นให้นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ